สำหรับงวดนี้นะฮะก็ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ ถูกเลขด้วยนะฮะ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ถูกคนที่ไม่เห็นโพสต์นะครับ ทักมาหาผมเยอะมาก บ่นว่าเสียดายเพราะว่าไม่เห็นโพสต์ เดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ก่อนหวยออกอ่ะ กดที่โปรไฟล์ของผมเลยครับแล้วเลื่อนดู กดที่โปรไฟล์ของผมแล้วเลื่อนดูฮะเพราะผมลงก่อนออกแน่นอน ก่อนหวยออก หกวันแน่นอนฮะ บางครั้งผมก็จะลงเลยหลังหวยออก นะกดเลื่อนดูโปรไฟล์นะครับก่อนหวยออก ห้าหก วันนะ นั่นแหละ ท่านจะเห็น ท่านจะเห็นโพสต์ท่านจะเห็นเลข อ่าแล้วแล้วก็สำหรับ ท่านที่ติดตามใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องไป หรือหา สถิติของผมนะฮะที่ผ่านมาเพราะว่าผมจะลบ สถิติที่ผ่านมาออกให้หมด ผมไม่อยากให้ มีตัวเลขอะไรอยู่ในเฟซของผม เพราะฉะนั้นผมจะลบออกหมดนะฮะไม่ต้องไปขุดไม่ต้องไปคุยหา ว่าผมให้จริงหรือเปล่า อะไรแบบนี้ผมจะลบทิ้งนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนหวยออก กดเลื่อนดูโปรไฟล์ผมได้เลย เข้าใจนะครับ บ๊ายบาย